เมื่อวานครับมีโอกาสได้เห็นน้องผักหวานสปอนเซอร์เพื่อนแล้วก็สาธิตสินค้าทางออนไลน์ครับก็รู้สึกว่าเก่งมากๆเลยครับถ้าใครที่สามารถที่จะสาธิตสินค้าแล้วก็สปอนเซอร์ทางออนไลน์ได้ก็เราก็จะไม่มีขีดจำกัดเรื่องของระยะทางเนาะเพียงแต่ว่าในการสาธิตสินค้าทางออนไลน์เนี่ยครับเราต้องเข้าใจเรื่องหนึ่งก็คือ เวลากล้องของเราสมมติว่ากล้องตัวนี้กล้องอยู่ตรงนี้เนาะแล้วเวลาเราสาธิตสินค้าครับเราจะยก top view ให้เขาดูไม่ถนัด เพราะฉะนั้นในการสาธิตสินค้าออนไลน์ครับ มันจะต้องมี turn มันต้องมีโต๊ะมาตั้งนะครับมันต้องมีโต๊ะมาตั้งแล้วก็มีตัวอุปกรณ์สาธิตมาใช้แต่ว่าถ้าเราจะคุยแผนธุรกิจแอมเวย์ครับจะคุยแผนธุรกิจแอมเวย์หรือว่าจะคุยความสวยงามของธุรกิจอะไรก็ตามครับสินค้าจำเป็นต้องสาธิตมันคือความเป็นไปได้เพราะฉะนั้นเราต้องซ้อมกันดีๆเนาะเนี่ยอย่างหน้าจอตรงนี้ครับถ้าวางกับพื้นแต่แก้วนี้วางกับพื้นเราก็จะมองไม่เห็นแก้วจริงไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากให้เห็นแก้วต้องสูงขึ้นมาแบบนี้ครับด้วยการหาอะไรมา turn ตรงนี้ไว้นี่คือเขาเรียกว่าจังหวะของการสาธิตสินค้าทางออนไลน์แต่ก็มีอีกแบบหนึ่งครับที่ได้ประสิทธิภาพอาจจะไม่เท่ากับสาธิตด้วยตัวเองแต่ก็สามารถพอที่จะเล่าเรื่องหรือว่าเล่าให้เห็นสินค้าได้เดี๋ยวจะเปิดให้ดูครับเพราะว่าในกลุ่มของเราเองเนี่ยมีคลิปหลายตัวมากๆที่เตรียมไว้สำหรับการสาธิตออนไลน์อยู่แล้วเรามีตัวที่เราเตรียมไว้ให้นะครับสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้อยู่หน้างานที่จะสามารถเอาแก้วมาตั้งแล้วก็เอาอุปกรณ์สาธิตมาสาธิตได้เช่นอาจจะอยู่ในร้านของร้านแมคโดนัลล์ร้านกาแฟสตาร์บัคหรือว่าร้านอาหารอะไรก็ตามที่เราไม่สามารถที่จะถือข้าวของหรือว่าสาธิตสินค้าได้เราก็จะมีการสาธิตแบบนี้ได้เหมือนกันครับข้อสำคัญคือถ้า
การสาธิตโปรตีนกับข้าวสาร
เราใช้เสียงของเราเองจะดีที่สุดเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ใช้เสียงของ upline นะครับเราก็ปิดเสียงไปเลยก็ได้นี่อันนี้เรามาดูกันนะเดี๋ยวผมจะดูก่อนว่าภาพเนี่ยขึ้นหรือเปล่ากระบวนการทำยังไงครับกระบวนการก็คือ 1 เปิดคลิปของกลุ่มเราขึ้นมาเปิดคลิปของกลุ่มเราขึ้นมาเสร็จปุ๊บจากนั้นไปที่ปุ่มปิดเสียงครับไปที่ปุ่มปิดเสียงแล้วก็ปุ่ม play ได้เลยเดี๋ยวสมมุติว่าอันนี้ไม่ใช่คลิปเสียงของผมนะสมมุติว่าเป็นเสียงของคนอื่นแต่ผมเอามาเพื่อที่จะสาธิตสินค้าออนไลน์ตัวนี้คือสาธิตโปรตีนมาดูกันการสาธิตโปรตีนเราก็ต้องมีอะไรบ้างมันก็จะมีเห็นข้างบนนี้ไหมครับข้างบนนี้มันก็จะมีตัวหนังสือให้อ่านเบอร์รี่เป็นตัวช่วยเสริมที่เราทำให้มันเกิดประสิทธิภาพเร็วขึ้นก็คือพวกไฟโตมิกซ์ แล้วก็ข้าวสารครับแทนเซลล์ในร่างกาย ข้าวสารแล้วก็ทีไอโอดีนแทนสารเคมีหรือว่าอนุมูลอิสระ เราจะเตรียมแก้ว2ใบแล้วก็ช้อน2คัน จากนั้นเราจะใส่น้ำเปล่าเข้าไปที่แก้วทั้ง2ใบครับ เห็นไหมครับว่ากระบวนการนะครับ เราจะเปิดภาพไปด้วย แล้วเราก็จะบรรยายด้วยเสียงของเราเอง เพราะฉะนั้น ก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นเลยคือถ้าเราจะใช้คลิปถ้าเราไม่สาธิตสดนะ ถ้าเราจะใช้คลิปเราอาจจะต้องซ้อมก่อน <laughs> เดี๋ยวจังหวะของเรามันจะไม่ตรงกับภาพ แต่ว่าก็คงไม่มีปัญหาอะไรจริงไหมเพราะว่าเราก็สามารถที่จะซ้อมก่อนได้ก่อนสาธิตจริงนี่เหมือนเซลล์เม็ดข้าวก็ดึงอนุมูลอิสระเข้าไป2คนใช้ชีวิตเหมือนกัน หรือว่าถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าโอเคไม่เป็นไรนะ ถ้าสาธิตสินค้าออนไลน์แล้วเราจะใช้เสียงของ upline ก็เปิดเสียงผมไปได้เลยครับอย่างนี้ครับเปิดตรงนี้ ชายคนที่1ครับ เขารับประทานโปรตีนเข้าไปครับ แล้วเขาก็ยังได้ผักผลไม้รวมพวกกลุ่มวิตามินเราก็แทนด้วยวิตามินผงของไฟโตมิกซ์ เมื่อเขาได้รับกลุ่มวิตามินครับสิ่งที่เห็นก็คือน้ำหรือว่าเลือดในร่างกายของเขาครับ เริ่มเปลี่ยนสีเริ่มใสขึ้นนะครับ แล้วก็เซลล์ต่างๆในร่างกายของเขาครับ เริ่มเจือจางการดูดซับของอนุมูลอิสระ ทีนี้เขายังคงใช้ชีวิตเหมือนเดิมครับทั้งสองท่าน ทั้งสองคนเขายังได้รับอนุมูลอิสระเหมือนเดิมครับในชีวิตประจำวันของเขา หยดไปอีก2หยด แล้วก็คนดูครับ จะสังเกตเห็นว่าเมื่อเขาทานโปรตีนอย่างต่อเนื่องทุกวันครับ อันนี้คือตัวอย่างของการสาธิตสินค้าสังเกตไหมครับว่าถ้าเราเปิดแบบนี้ได้ โอเคประสิทธิภาพมันอาจจะไม่เท่ากับเราสาธิตสด แต่ความสะดวกมันสะดวกเยอะกว่ามากๆเลยเพราะว่ามันไม่ต้องกลัวน้ำหก <laughs> ใส่คอม อ่ะอันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้คือส่วนหนึ่งที่เราสาธิตสินค้าในแบบ สาธิตโปรตีนแล้วก็ข้าวสาร เรามาดูอันอื่นต่อนะครับ เรามาดูอันอื่นต่อที่เราจะสาธิต เราสามารถสาธิตได้ก็คืออันนี้ สมมุติว่าจะสาธิตกระเทียม เปิดขึ้นมาก่อนครับปึ๊บ จากนั้นพอเสร็จเลือกว่าเราจะใช้เสียง upline หรือจะพูดด้วยตัวเอง ถ้าเราใช้เสียง upline ก็กดเปิดเสียงตรงนี้ ถ้าเราจะพูดด้วยตัวเองเราก็ปิดเสียง ขยายภาพให้ใหญ่ครับ แต่ถ้าใหญ่แล้วก็กด play ครับ เราก็จะ เข้าสู่กระบวนการสาธิต ซึ่งเราก็บรรยายไปได้เลย บรรยายตามภาพเนี่ยครับ ซึ่งในคลิปที่เตรียมไว้ให้เหล่านี้มันเป็นคลิปสั้นๆที่ไม่นานมาก ลองฟังเสียงดูนะ ถ้าเราไม่พูดเองจะใช้เสียงของ upline จะเป็นอย่างนี้ครับ เราก็จะได้กระเทียมชิ้นเล็กๆนี้ครับเอามาใส่ที่บด แล้วก็ใส่ช้อนเตรียมไว้ครับ จากนั้นก็เตรียมแก้วสาธิตครับแล้วก็ใส่น้ำเปล่าเข้าไป อธิบายว่าแก้วนี้ครับเปรียบเสมือนหลอดเลือดของเรา เวลาที่หลอดเลือดของเราสะอาดครับมันก็จะมีทางเดินกว้างๆแบบนี้เลือดก็ไหลผ่านได้ดีแต่ถ้าเกิดว่าเรามีไขมันเข้ามาครับเราก็เตรียมน้ำมันเนี่ยครับมาหยด ใส่เข้าไปในแก้วตรงนี้ เราก็จะหยดไขมันเข้าไปครับ ให้มันพยุงอยู่เหนือผิวน้ำเราก็ถามคนที่ดูว่าถ้าเกิดว่ามีไขมันอยู่แบบนี้ครับมันก็เหมือน สังเกตไหมครับว่าถ้าเกิดว่าเราใช้คลิป มันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบเหมือนเราสาธิตสดแต่มุมกล้องครับมันสามารถที่จะ move ไป move มาได้ ถ้าเราสาธิตสดผ่านเว็บแคม หน้าจอเราจะเป็นทรงแนวตั้งอย่างเดียว เพราะฉะนั้นกระบวนการที่จะหงายแก้วไปแบบนี้เป็นไปไม่ได้เลยมันจะ หกใส่คอมพิวเตอร์ของเรา แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรายอมไม่ลดความตื่นเต้นลงนิดหน่อย ลดความ เรียลลงนิดหน่อยแต่ว่าใช้แบบนี้ก็สามารถที่จะเปลี่ยนมุมมองของกล้องได้เพราะว่าในคลิปนี้ครับเราจะเคลื่อนกล้องยังไงก็ได้จริงไหมมันก็จะสะดวกในคนละรูปแบบ แต่ว่าที่ดีที่สุดนะครับถ้าเราทำด้วย ออนไลน์แต่ใช้เสียงของเราเองเช่น สมมุติว่าตอนนี้ผมปิดเสียง ที่คลิปไปแล้วนะแล้วเดี๋ยวจะพูดสดด้วยตัวเอง ว่า เนี่ยหลอดเลือดเนี่ยครับมันก็จะเล็กลงเพราะว่ามันจะมีไขมันเข้าไปอุดตัน ถ้าเกิด เลือดมันอยากจะผ่านช่องที่มีหลอดเลือดอุดตันแบบนี้ได้ ก็ต้อง ปั๊มเลือดแรงขึ้นซึ่งทำให้เกิดความดันโลหิตสูง โอเคทีนี้เห็นไหมครับว่าอีกวิธีหนึ่ง อันนี้คืออีกวิธีหนึ่งแล้วนะ พูดไปหยุดไปพูดไปกด pause ไป จาก YouTube นี่แหละครับ แล้วก็ถ้าเป็นอย่างนี้ แล้วมันเกิดมีเกล็ดเลือดเข้ามาติด หรือว่ามีเกล็ดเลือดเข้ามาติดที่ไขมัน มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ เราก็จะแทนสีผสมอาหารเป็นเกล็ดเลือด แล้วเราก็ลองสมมุติว่ามีเกล็ดเลือดไปอุดตันอยู่ตรงไขมันของเราปึ้ง เห็นไหมครับว่า เราสามารถถ้าเราซ้อมดีๆนะ เราสามารถพูดไปกด pause ไปกด play กดพูดกด pause กด play ได้ตามจังหวะที่เราต้องการเลย ถ้าเกิดการอุดตันแบบนี้ปุ๊บ แล้วเราได้กินกระเทียมอันนี้เป็นการสมมุตินะครับกระเทียมก็จะไปสลายเกล็ดเลือดได้ด้วยคุณสมบัติของกระเทียมเองเนาะ ซึ่งเกล็ดเลือดก็จะ ได้รับกระเทียมก็จะสามารถที่จะหลุด ออกไปจากไขมันได้ซึ่งลดความเสี่ยงของการเป็น หลอดเลือด แตกหรือว่าอุดตันหลอดเลือดเกล็ดเลือดได้นะครับ นี่คือตัวอย่างของการเปิดคลิปแล้วสาธิตสินค้า มาสรุปกันนะครับ เราสามารถสาธิตสดก็ได้ มันก็จะได้ feel ที่ดีที่สุดนะครับอย่างของน้องผักหวานเมื่อวานเนี้ยน้องผักหวานสาธิตสดซึ่งได้ feel มากๆดีสุดๆเพียงแต่ว่ามุมกล้องมันอาจจะ ลูกค้าหรือว่าคนที่ดูคลิปของเราเขาอาจจะเห็นมุมกล้องได้ไม่ชัด แต่ว่านี่คืออีกวิธีหนึ่งครับอีก choice หนึ่ง ก็คือการสาธิตในแบบที่เปิดคลิปแล้วบรรยายประกอบแทนเสียงจริง หรือ ไม่อยากบรรยายประกอบก็เปิดคลิป ไปเลยก็ได้อันนี้คือแบบหนึ่งนะ เดี๋ยวมาดูในการสาธิตสินค้าตัวอื่นๆบ้าง มาดูการสาธิตสินค้าตัวอื่นๆก็คือตัว สาธิตสินค้าพื้นฐานดีกว่า โอเค สาธิตพื้นฐานแบบ1นาทีก็มีนะครับ ซึ่งตัวนี้ถ้าเราจะสาธิตสินค้าพื้นฐานแบบ1นาที เราอาจจะต้อง <laughs> ดูจังหวะในการพูดหน่อยเพราะว่าทั้งคลิปทั้งกระบวนการ process เนี่ยมันเกิดขึ้นภายในนาทีเดียว มาดูกันมาดูกัน ลองมาดูกันในแบบที่1ก่อน ใช้เสียงของ upline เราคุยกับเพื่อนเรา แล้วเปิดคลิปด้วยเสียงของ upline จะเป็นแบบนี้ครับ
ด้วย SA8 แล้วก็ X-Band กันครับจะเห็นความแตกต่างของสีน้ำทั้งคู่ SA8 เป็นสีเหลืองของทิงเจอร์ไอโอดีนส่วน X-Band เป็นสีขาวๆแล้วลองมาซักน้ำเปล่าดูครับ เมื่อทั้งคู่นำมาซักน้ำเปล่า จะพบว่า SA8 ก็สะอาดขาวดี ในขณะที่ X-Band ก็ยังขาวสะอาดเหมือนกัน เราลองนำผ้าที่ซักสะอาดแล้วกลับไปใส่ในน้ำที่เพิ่งซักสิ่งสกปรกมา จะพบว่า SA8 ป้องกันการไหลกลับมาเปื้อนเนื้อผ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพครับแต่ที่น่าสงสัยก็คือน้ำ SA8 เป็นสีทิงเจอร์ไอโอดีนทำไม X-Band จึงเป็นสีขาวยิ่งถ้าหยดทิงเจอร์ไอโอดีนเข้าไปเพิ่มความแตกต่างยิ่งเห็นชัดเจนมากขึ้น เรื่องนี้ตอบไม่ง่ายครับถ้าคุณใช้โซดาไฟในการซักผ้าไม่ว่าจะหยดกี่ครั้งทิงเจอร์ไอโอดีนก็ยังจะขาวเหมือนเดิมน้ำ30 ลิตรใช้เพียง1ช้อนเล็กๆเท่านั้น1กล่องจึงซักผ้าได้มากกว่า830 ชิ้น
โอเค ยัง confirm เหมือนเดิมนะครับว่าถ้าเราสาธิตสดได้ก็ดี แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราสาธิตสดไม่ได้ แล้วเราอยากจะใช้เสียงของตัวเราเอง มันจะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้เห็นมุมนี้ไหม มุมนี้คือกดปิดเสียงไปแล้วนะ กดปิดเสียงไปแล้ว แล้วกด play ครับ มาสาธิต SA8 กันตึ๊บ ใส่ผงซักฟอกลงไปแก้วทั้งสองใบ เห็นไหมครับ ว่าถ้าเราพูดเองเราจำเป็นต้องกดพอ เพราะว่าคลิปมันจะไปเร็วมากครับ ไม่มีทางพูดทันนะครับ เพราะว่าในตอนลงเสียงไปแล้วเนี่ย ยังพูดแบบลิ้นรัวเลยอะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะสาธิตกึ่งไฮบริดเปิดคลิปแต่เสียงเรา เราจำเป็นต้องกดภาพหยุดไปด้วยอ่ะต่อนะ ใส่ผงซักฟอกลงไป 2 แก้ว จากนั้นก็หยดทิงเจอร์ไอโอดีนลงไปที่สำลีทั้งสอง เห็นไหมครับ พูดเดี๋ยวไม่ทันจบเลย ภาพไปถึงทิงเจอร์ไอโอดีนเตรียมใส่แก้วแล้ว แล้วก็นำทิงเจอร์ไอโอดีนครับ ไปซักในแก้วทั้งสองใบที่มีผงซักฟอก ซัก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 กัน จะเห็นว่าแก้วซ้ายมือก็คือแก้วของ SA8 เป็นสีเหลืองของ TJ Iodine แต่ว่าแก้วขวามือเป็น X Band ก็จะสีขาวแล้ว จากนั้นมาดูกันครับนะ cotton ที่อยู่ใน SA8 ก็ขาวสะอาดแล้ว อีกแก้วหนึ่ง cotton ที่อยู่ใน X Band ก็ขาวเหมือนกัน จากนั้นมาลองซักน้ำเปล่าดูครับ จับ cotton ทั้งสองอันไปใส่ในน้ำเปล่า จะพบว่าของ SA8 ก็ขาวสะอาดดีแล้ว ในขณะที่ X-Band ก็ขาวสะอาดเหมือนกัน เห็นไหมครับว่าจังหวะในการพูดและจังหวะในการกด pause เนี่ยครับ ผมก็จะกด pause ไปด้วยพูดไปด้วยแบบนี้เสมอเนาะจากนั้นถ้าเรานำผ้าที่สะอาดแล้วไปใส่ในน้ำผงซักฟอกที่มีสีเหลืองของทิงเจอร์ไอโอดีนจะเกิดอะไรขึ้นมาดูกันครับปึ๊บดึงเข้ามาเหมือนเป็นสีเหลืองใช่ไหมแต่พอมาซักเสร็จ กลับมากด pause ครับปึ๊บก็ขาวสะอาดเหมือนเดิม เพราะ SA8 ครับมีป้องกันการสิ่งสกปรกย้อนกลับมาติดผ้าได้ เพราะฉะนั้น 1 ผงซักฟอกครับเราสามารถซักเสื้อและนำผงซักฟอกไปซักผ้าคีริ้วกางเกงหรือถุงเท้าต่อได้ ไม่จำเป็นต้องรีบทิ้งเพราะว่าสิ่งสกปรกจากเสื้อไม่มาติดกางเกงหรือถุงเท้าแน่นอนครับ แล้วก็ที่น่าสงสัยก็คือ SA8 เป็นสีเหลืองของ TJ Iodine แต่ว่าอีกแบรนด์หนึ่งกลับไม่เหลืองปึ๊บถ้าเราหยด TJ Iodine เข้าไปใหม่ มันก็จะเหลืองกว่าเดิมและหายไป เรื่องนี้เราพิสูจน์ได้ง่าย ๆครับ ถ้าเราใช้สิ่งนี้ซักผ้าก็คือโซดาไฟ ถ้าเราใช้โซดาไฟซักผ้าครับ ไม่ว่าเราจะหยดกี่ที สีของ TJ Iodine ก็จะหายไป และ 1 กล่องครับ สามารถ 1 ช้อนครับ สามารถใช้ได้กับน้ำ 30 ลิตร ช้อนเล็กๆของ SA8 เนี่ยครับ เพราะฉะนั้น 1 กล่องเนี่ยครับซักได้ถึง 802 ตะกร้าพอเห็นภาพไหมครับ คือถ้าเรามีไฟล์แล้วเราใช้งานเป็น
ในกลุ่มของเราครับมีไฟล์เยอะแยะมากมาย ถ้าเราใช้งานเป็นนะครับมันก็จะได้ประสิทธิภาพ ทั้งหมดที่เราคุยกันนะครับมันมีอยู่ 3 ตัวเลือก 1. สาธิตสดๆต่อหน้ากล้องแบบนี้ ต่อหน้ากล้องแบบนี้เลย 2. เปิดคลิปของกลุ่ม แล้วบรรยายเสียงของตัวเอง คือปิดเสียงของคลิปนะครับแล้วพูดบรรยายเสียงของตัวเอง และ 3. ปล่อยไปเลยครับ ปล่อยให้คลิปของกลุ่มทำงานไปเลย เพราะฉะนั้น กระบวนการนะครับการสาธิตสินค้าหรือออนไลน์ครับโดยเฉพาะ คนที่ไม่สะดวกที่จะออกไปออฟไลน์บ่อยๆหรืออย่างกรณีของน้องผักหวาน อาจจะไม่สะดวกในการออกไปออนไลน์เพราะว่าเดินทางไม่ถนัดเนาะมันอยู่บนวีลแชร์ เราก็สามารถที่จะใช้ การ ออนไลน์แบบนี้ ไม่สะดวกออฟไลน์แล้วก็สามารถใช้การออนไลน์แบบนี้ได้ครับ เพราะฉะนั้นโอเค เดี๋ยวจะส่งคลิป การสาธิตสินค้าทั้งหมดนะครับรวบรวมเป็นโน้ตเดียวกัน แล้วก็ ใครต้องการสาธิตสินค้าตัวไหนก็สามารถที่จะกดลิงก์เข้าไปใช้ได้เลย ในคลิปจะมีเสียงบรรยายด้วย แต่ถ้าเราจะไม่ใช้เสียงบรรยายเราก็บรรยายทับเข้าไปได้เลยครับเพื่อความสะดวกในการสร้างธุรกิจครับเราจำเป็นต้องรู้จักวิธีการใช้งาน กับ ไฟล์งานหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่เรากลุ่มของเราเตรียมไว้ให้ใช้ครับโอเคครับแล้วพบกันที่ความสำเร็จครับขอบคุณครับ